นี้มีความสุขพี่น้องครับ
ในหลาย
จะได้มีความทุกข์
มามาโนยัง
ไฟพังอยามาหอนพี่น้องเอ้ยพบกับซ่องบานละเพิ่น Official พี่น้องครับ
เราไปหยังบ่เบียร์เราไปหยังก่อน
พี่น้องเอ้ยพอเสียงจางจบสิ้นเสียงไหลเข้ามาว่า
ธรรมดาของผู้
ทั้งเสียงทั้งดอกแม่ป่า
เออ
ลุงจ่าเว้าสู่พ่อฟังนะพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังเห็นหน้ากันเป็นหยังคืออั่นคือตั้งชื่อกันให้ใหม่จังซั่น
อ๋อนี่
อีผาก
คือว่าใครเนี่ย
ส้มได้นั่น
บ่
โอ้เตี๋ย
ส้มรู้เป็นคนปากแข็ง
เออบ่
อ่า
แม่นเป็นคนปากแข็ง
ไอ้ต้นเราถามว่าเป็นหยังคือจังอัน
ตีนก็แข็งคือกัน
อุ้ยได้ซอสเด็ด
โอ้ยปีนี้ครอบครัวสุอบอุ่นมาเนาะยังผู้ใดเนาะเต้นใหญ่เนาะมา
เบิ่งแน่นี่ลูกสาวกูจบผู้งามสิว่าลูกขี้ลายได้ปากแข็งแห้ง
เอาคือว่าจังซั่น
เอาจักแล้ว
มีไผแดบ่อยู่
เอาบ่าวเอกก็สิออกเฮียนแม่เนาะ
เออ
ปาด
อีเบียงบ่มีอายแล้วบัดนี้
เอา
บุกลุกเด้
ว้า
ไอเอกสิไปใส่
อันนี้ บ่รู้ต้องถามการใช้
เออ
อันนี้บ่รู้อันนี้บ่รู้เลย
ว่าแอบมาก
เมิดฝนได้บ่ได้สอบได้เหมือนเสื้อหรอ
เอาบ่ได้ซ่อมตากฝนได้ล่ะยาย
เปียกเปียก
เออว่าได้ฟอร์มตากคน
มันบ่สาดดอก
เออ
สาดบ่แม่นบ่สาดเว้าบ่กันบ่รู้เรื่องไอ้ฝนตกกระสร้างแล้ว
ไม่ แม่มันก็บ่อยู่ตัวอีเบีย
ฮะ
ปีนี้แม่มันก็บ่อยู่ตัวนี้เต้น
ผู้ใด
เนี่ยนะ
ใหญ่
ผู้ใดล่ะ
เอ๊ะปวงเด้
เออ
แล้วแต่พอมันตัวนี้แล้วแต่การใช้ตัว
โอ้ยเขาก็บ่อยู่คือกัน
พ่อจะไปใส่พ่อ
นักเต้นสดตัวแล้วเนาะไปสร้างแล้วเต้นหลังละหมื่นหานางผู้เดียว
บุย ปาด มัน
อ้อม ผู้เดียวเลย
เด้
พ่อพ่อ
หลัง
หลังซ้ำใดมื้อหน้า
กำลังซ้ำขี่กลางไว้หันเด้ซ้อมเต้น
เมื่อใดอันหลังเวทีแขกจะมามีหมองนั่งสมหนามันพูด
ก็เอาเต้นใหญ่ออกอันนึงไปนั่งผู้เดียวนั่งผู้เดียวแล้วเนาะมองทำคลิปไปเนาะ
เออออฟฟิศออฟฟิศ
บุย
เออออฟออฟฟิศการใช้ระเบิด
ตับ
ออฟฟิศเกิด
Official
การใช้สอน
ที่เนี่ย
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตเลยเนาะ
ลำเพิ่น ห้ามเข้าเออเจ้าหัวหน้าโจก็ต้องเคาะประตูก่อนเด้ก็ได้
ว่าดีแล้ว
โอ้ยบ่เจ้าเข้าบ่ได้
เข้า บ่ได้บ่ได้
บุย
เข้าซุ่มซี่ซุ่มหาแจ้งจับและแจ้งตำรวจจับอย่างเดียว
ปาดคือสุดยอดครับ
ถ้าไปแต่ยังเหมือนเก่าแต่มันเนี่ย
เบาไปเบาเลย
เอ้าทางพูดล้ำก้อนแล้ว
ใส่กันมาเบาใส่กันมา
ก็เจ้าล้ำก่อนประตูใส่ใส่ใส่ใหม่แล้วแล้วได้อาจารย์เรื่องนี้คุณไหม
อุ้ยคนเบาเด้ องค์อินขึ้นหน้าผา
ล้ำก่อนประตูหรือไหมทางคุณไหม
และ ปักไม้เทวาและนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่
ปาดทู
มาวันนี้หลายองค์ยังโมโหหมดบุญแล้วอยู่สวรรค์
เอาปาดทูสุดยอดเลย
อย่าบาดานนั่ง
เป็นเป็นยังแม่ คือคนคิงลุกเป็นยัง เป็นยังเป็นยังคือคนคิงลุกโอ้ย <laughs>
เบามาเบาแล้ว
เอ้ยดอก คือบ่บอกแห้งๆเนี่ยเอาคือบ่บอกแห้งเนี่ย
วันกี้
เออ
เบาแล้ว
ต้องสวรรค์มือนี่
เออ
เจ้าก็ว่ามือนี่ก็สิ
มันกำลังเถียงกัน
มันบ่ทันฮอดมองบักผากมึงมึงเบิ่งดีๆแน่
ถ้าได้ฮอดบ่ กูได้ซื้อไม่แล้วเว้ยได้ซื้อไม่แล้ว
เออเออเออ
มึงอีผากก็บอกผาก
นี่นี่
เออเอา
องค์อินคือนาง ค่ะและอีกมากมายเทพว่า
เถือกแด้เจย
นางป่าต่างภาคกันสถิตอยู่
เออ
เออ
มาเมื่อนี้หลายองค์ยังบ่ฮู้เบิดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ปาดคือว่าคือแท้
ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีหยังสิบอกกล่าว
ปาด
เอิ้นเทวดานางฟ้ามามือ
แล้วก็แล้วก็หัวแล้วก็หัว
มีเรื่องแท้อันใดน้อท่านองค์อิน เกิดเรื่องอิหยังขึ้นน้อจังเอิ้นเทวดานางฟ้ามาร่วมตัวกันหลายปานนี้
ไอการ ต่อมาสองพัด
ที่รักวางไว้นั่นเลย
ที่รัก
เกิดเรื่องอิหยังขึ้นน้อท่านองค์อินครับ
ไปเมืองก่อน บุ้ยทีรัก เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละที่พอเอิญเดี๋ยวแมงแมงกูที่ลืมแหม
เดี๋ยว เออเดี๋ยว
อันนี้นวดจดหมาย
เอาละที่พ่อเอิญพวกเจ้ามามือนี้มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว
เออ เอา
เทวดาหลายองค์
มากาบอก
หมดบุญอยู่เมืองสวรรค์แล้ว
เออเบิดบุญเบิดแล้วเบิดเบิด
ฮะ เทวดาเบิดบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิดบุญเบิด
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเบิดต้องรวบรวมกัน
บ่แม่นดอก
ฮะ แสดงว่าบ่มีคนเฮ็ดจัดบุญ
เอาละ เอาละพวกเจ้าทั้งหลาย ที่พ่อเอิญพวกเจ้ามามือนี้คือมีเหตุต้องบอกกล่าว
ผู้ใดส่งหยังมาให้
พวกเจ้าหลายคนหลายองค์หมดบุญอยู่สวรรค์น้ำพอแล้ว
มาให้เรานี่ น้องหมวย
บุญ เอ้าคือว่าจังซั่นเนาะเบิดบุญสิบ่มีคนเฮ็ดบุญล่ะพ่อบุญกฐินบุญหยังบ่มีล่ะบ่ท่านองค์อิน
ของมันมาถูกต้องเดี๋ยวนี้มดบุญทั้งสวรรค์แล้ว ต้องไป
โอ้ทางบุญลำก้อนแล้ว
มนุษย์โลกเดี๋ยวนี้
เอา
ที่และนางปทุมมาได้
บ่ว่าจะเป็นลำก่อนนะครับ พี่น้องครับลำประตูหรือว่าลำหน้าต่างนะครับเนาะมาพ่อกับ <laughs> อันนี้ลำประตูก่อนหน้าต่างนะครับ อันนี้ วัสดุก่อสร้างมิวสิกพี่น้องครับ
ขอวันข้าวองค์เจ้ามีหยังสิบอกกล่าว เอิ้นเทวดานางฟ้ามามื้อนี้มีเหตุแท้อันใดน้อ
มาพอกับอินอินองค์ มาพอกับอินองค์
เล่าไงต่อ
เอาละพวกเจ้าทั้งหลาย ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามามือนี้
ปาด
ก็จะจะมาพอบอกพ่ออีก
แมน
พบกับองค์อินมิวสิกนะครับ
ก็คือมีเรื่องต้องบอกกล่าว พวกเจ้าหลายคนหลายองค์
ปาด
เดี๋ยวนี้เมดบุญอยู่ทั้งสวรรค์น้ำพอแล้ว
เออ
ปาดเฮ็ดคือแต่
ต้องลงไปเกิดในเมืองมนุษย์โลก
มนุษย์
ฮะ
มนุษย์สาโลกพี่น้องเลย
หมายความว่าเทวดา
จะไปค้นความแม่แม่
ใน โอ้โหองค์บ่
บอ บอบอทุกองค์หมายความว่าเทวดาบางองค์
หมายความว่าเทเทวดาบางองค์นี่
ต้องลงไปเกิดในเมืองมนุษย์โลก
ต้องลงไปเกิดในเมืองมนุษย์ โอ้ยพระองค์เอ้ยในเมืองมนุษย์เนี่ยมุ้ยพยอยากลงไปเกิดดอก
เออ
เออเออ
มันวุ่นวายเสียเหลือเกินมนุษย์ขี้เหม็นทุกคน
ปาด
โอ้ยบ่อยากไปเกิดดอก
มันว่ากี่เมน
พออยู่นี่ต่อได้บ่น้อ
บ่ได้ดอกลูกเอ้ย
เอา
ไป
เที่ยวดี
สิเป็นฟอร์ด
นางอัคคีและนางปทุมมาได้ทำพิธีขอลูกน้ำ
ล่าสุด เอา
ตัวหนังสือแม่
พอ
แม่กับลูกก็ได้เจรจาว่าความ
เทวดาทั้งสี่องค์
มันสิเลือก
ให้พวกเจ้าลงไปเกิดนางปทุมมา อย่าไปเกิดน้ำนางอัคคีเป็นเด็ดขาดเอา
กินขนมลงทอง
เอา
ไม่ใช่แล้วลูกกินขนมลงทอง
เป็นหยัง เป็นหยังคือบอกให้ไปเกิดนางอัคคีบ่ได้ลูกเอ้ยนางอัคคีเป็นคนใจร้ายใจบ่ดีพ่อผม
เอา
เส้นเทศ
ให้หมา
ของกับน้า
ปาดคนคือหลายแต่เดี๋ยว จังมา จังมา
มันสิเสียเวลา
นี้คนประโยชน์มันก็ไปเลย
แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
เอ๊ะคือแซ่บหมอ
ฮะ
คือแซ่บ
เอาแซ่บนอนแนวหนูมากเนาะ
อิหยังนี่มันคือ
กาแฟส้มค่ะ กาแฟส้ม
เอา
กาแฟน้ำส้ม
เอาคือหามันบ่เจ็บท้องติ
ว่าเจ็บแล้วค่ะเขาก็กินทั้งทีด้วยค่ะ
กาแฟส้มไหมเอา ว่าไปอีกแล้ว
มีพริกเกลือป่ะค่ะ เอามากินกับน้ำเนี่ย
หยอกหยอก
พวกเจ้าไปเขาสอบไปกัน อย่าเสียเวลาล่ำมัน แค่นี้ได้ฉากของเรามีอย่างไรได้อือ
เอาเต้ยพี่น้องเต้ย
บอ
มันเตือนผม
แม่มันก็สับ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 เขามาเต้นเขาไม่ได้มาดูหมอลำสับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้าคือคุณคุณ
อ้าวคุณเนาะเบิ่งในเอ่อเบิ่งในอ่านกลุ่มบ่อย
เห็นว่าเห็นว่าคุณคุณนั่นดิ
เอ้าล่ำมานี่ผู้ได้สิล่ำเจ้า
ไดมอนด์ไดมอนด์
ผู้ได้ล่ำ
ไปว่า
มุกข่อยได้ยินดูดูได้อันสับสับสับเน้นเต้ยไม่เน้นลำเลย
เจ้ากับอันเจ้ากับอันฮอดีแบ่งกันเบาเรื่องจังมวนฮอดีเบาน้ำก็ได้พระองค์พอดีเออพอดีมันยังยังหยอกกันนี่นะให้เดมอนล่ำให้เจ้ากับฮอดีเป็นคนเบา
เออเออ
ที่ทบฉากนี้ปั๊บ
ครับนี่ปั๊ม
อิหยัง
สอนแม่แต่งรูป
โอ้เตี๋ยนึกว่ามันว่ามันพากันเฮ็ดอิหยัง
แม่ไม่เคยใส่ไอโฟนเอา
อุ้ยคุณแม่ใช้ iPhone เตี๋ย
นี่ออกฉากเดียว
นอน นอนในเรื่อง
เอา
ลูกสาวซื้อให้
นอน
iPhone iPhone อะไรอ่ะ
ลูกสาวซื้อให้แม่
สิบเอ็ดมั้ง
ฉากเดียวตายฉากไง
สิบเอ็ดเตี๋ย
เออเอาแม่เอาลองเบิ่งอย่าเฝ้าเอาลองสอนเด็ก
ปาด
จะว่า
มาจ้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 า
เด็กน้อยนักเรียนอยู่
ฉาก
อิหยังก็ว่าไม่รู้
โอ้ยอย่ามาสมาธิจมูก
ได้ แล้วก็นอน
นอน
แล้วสินอนบ่ล่ะ
นอนแล้วในส่วนของตีสามตีสองตีสามบาดเตยล่าก็คือไปถ่ายคลิป
เอาคือหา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 กินง่ายแต่อืม
เอาบอกอีกบ่ใจกันไหมเอาไหม
เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับ
ละขอวันทาละขอวันทาแฟนทุกคำที่มานั่งเราฟังเสียง ฟังสำเนียง lazาเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีหยัง
เราเป็นตะลำอวนมวนเนาะ
ศิลปินกะลายล้นมาพบกันจนแน่นอัง
แย่ไปดิ
อาศัยแฟนเป็นพลัง
เห็นข่อยบ่นี่
คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้าให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้ยโอ้ยนี่นะ
เอ้ยสวัสดีครับ เอาพอคลิปต่อไปครับ
องค์อินทราคือน้ำข่า
ปาดคือบอกคือ
และอีกมากมายเทวา และนางฟ้า